กลับมาจะเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ครับ เป็นคลิปที่3ของทีมงานเพชรพูนทองสำหรับรอบนี้ ตอนนี้เถ้าแก่ทีมงานเพชรพูนทองครับ กำลัง ขับรถไถ วางผาน ไถดินเลยครับ ตามถนน เอามาแล้ว6ล้อ น้องมะนาวครับ เสี่ยบอย หลังจากไปเทดินกลับมาแล้วครับ ในคลิปที่แล้วเราเห็นแล้ว ขาออกอย่างโหด มาดูกันในเที่ยวที่2ครับ อ้าว อ้าว เรียบร้อยครับเรียบร้อยยังเข้าไม่ถึงเลย ยังไม่ถึงบ่อเลยครับ งานเข้า <laughs> งานเข้าครับ โอ้ ติดล้อหน้า เรียบร้อยเรียบร้อย กันชนถึงดินเลยครับ โอ้ โชว์ท่ายากอีกแล้วเสี่ยบอย
ตายแล้วตายแล้ว
แกขึ้นรถแมคโครแล้ว อ้าวถอยชนตูด
ถอยมาถอยมาถอยมา ตัดตัวหน่อยเร็ว
โอ้รถเปล่าเที่ยวสองยังเข้าไปถึงบ่อเลยครับ นี่วางผานเนี่ยเป็นเพราะวางผานเนาะ อ้าวอ้าว โอ้สุดยอดครับ ควันขโมงเลย โอ้แรงแรงแรง รุ่นคุณปู่ดันตูดขึ้น สุดยอดครับ ทางนี้เริ่มน่วมหมดแล้ว เริ่มที่จะ เละเป็นโจ๊กแล้วครับ เดี๋ยวรอจับตาดูดีๆ ขาออกจะเป็นยังไง โอ้สุดยอดสุดยอด115จอมพลังมาแล้วครับ รถไถกำลังทำทางครับ มาแล้วน้องมะนาวมาแล้ว เสียบอย รอดหรือเปล่าครับ โอ้โห ดูเดือดจริงครับ วางผานมาอีกแล้ว ช่วงแรกดินมันจะฟูครับ ดินมันจะฟูรถเปล่ามานี่ก็ จะเด้าหน่อยเหมือนอย่างเสียบอย เข้าไปที่แรกครับ มาแล้วครับ ตัวแรงครับ เอารอดไม่รอดเอา โอ้โห ลุ้นใจหายใจคว่ำเหมือนกันครับ ไปแล้ว แม่แรงจริง ผลปูแรงจริงครับ ลงผานอีกครับ เอาให้อยู่เลยถนนเส้นนี้ ระยะทาง100 เมตรครับ ต้องบอกเลยว่า100 เมตรที่อันตรายครับ พระเอกเมืองช้างของเรามาแล้ว นี่ไฮไลท์ก็อยู่ที่คันนี้อีก จะรอดหรือเปล่าเท่านั้นเอง เรียบร้อย เอา เรียบร้อยเรียบร้อยอ้าว เรียบร้อย ดับคาตีนแล้วครับ จังหวะสับเกียร์ครับ <laughs> โอ้ โหแรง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  เป๋เป๋เป๋เอาเอา โอ้มีเป๋มีเป๋ โอ้โห โหดเหลือเกิน โหดมากๆ จับตาดู115จอมพลังกัน นะครับ อย่ากระพริบตาโดยเด็ดขาด สับสโลมาแต่ไกลเลยครับ งานนี้กิน115ยากเพราะว่า115เนี่ยมีสโล สับสโลแล้ว มาแบบ slow motion แล้วครับ สุดยอดสุดยอด โอ้โห สุดยอดครับ ไปแล้ว สุดยอดสุดยอด บอกแล้วว่ากิน115ยากถนนเส้นนี้ ถ้าไม่มีสโลนี่เอาไม่อยู่เหมือนกันละครับ ต่อไปครับคิวของม้าขาวเจ้าเสน่ห์ครับ หนุ่มนนท์พระเอกเมืองช้างของเรา มาดักรออยู่ที่เดิมนี่แหละ จากกระพริบตาครับผม ไฮไลท์ ก่อนจะปิดคลิป ก็เจ้าม้าขาวนี่แหละ จะเป็นอย่างไรครับ 100 เมตรมหาโหด ถนนออกจากบ่อ มาแล้วครับมาแล้ว จะรอดหรือจะร่วงลุ้นกันครับ เอาเป๋แล้วเป๋แล้ว โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด ไม่ได้กินพระเอกเมืองช้างหรอกครับแบบนี้ โอ้แต่มันสุดยอด ไปแล้ว รถไถก็ทำทางต่อรถแมคโครจอดรอครับ ไปหมดแล้ว4 คันมันๆครับ100 เมตรมหาโหดถนนสายโหด โอ้โห ใจหายใจคว่ำ อ่ะรอดู รอบต่อไปครับ กับทีมงานเพชรพูนทอง คลิปนี้ก็เป็น คลิปที่3นะครับคลิปที่3ของรอบนี้ รอบ ปลายเดือนมกราคม64ตามกันต่อคลิปหน้าครับเจอกันใหม่ตี๋เล็กสายมันสวัสดีครับ